หากเอ่ยถึงนักร้องอมตะในชุดจัมป์สูทด้วยเสียงร้องและทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ เชื่อว่าทุกคนจะต้องนึกถึง Elvis Presley ราชาเพลงร็อกแอนด์โรลผู้เป็นไอคอนแห่งยุคสมัยอย่างแน่นอน ด้วยสไตล์การร้องเพลงและโชว์บนเวที ก็ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะช่วงยุค 60 ไม่มีใครไม่รู้จักเขาทำให้ในเวลาต่อมา ชีวประวัติของเขาก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายต่อหลายครั้ง มาจนถึงเรื่องล่าสุดกับเอลวิส ผลงานของผู้กำกับชาวออสเตรเลีย Baz Luhrmann หากว่ากันถึงเบื้องหลังงานสร้างของภาพยนตร์เรื่องเอลวิสนั้น ทีมงานได้มีการเซตฉากตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหลายแห่ง อย่างเมืองทูเพโล รัฐมิสซิสซิปปี ที่เอลวิสในวัยเด็กเติบโต เมืองลาสเวกัส รัฐเนวาดา หรือฮอลลีวูด รัฐแคลิฟอร์เนีย รวมถึงพื้นที่ต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งเอลวิสเคยไปเปิดการแสดงตลอดอาชีพของเขา ทั้งหมดนี้ถูกจำลองขึ้นเพื่อถ่ายทำในประเทศออสเตรเลียเป็นหลัก รวมถึงในโรงถ่ายอันกว้างใหญ่ของ Village Roadshow รัฐควีนสแลนด์ และสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันกับสถานที่ถ่ายทำ นั่นคือ costume หรือเครื่องแต่งกายของนักแสดง ซึ่งแคทเธอรีน มาติน ผู้ออกแบบเครื่องแต่งกาย ได้ร่วมมือกับแฟชั่นดีไซเนอร์แบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Prada ในการออกแบบชุดให้ออสติน บัตเลอร์ ผู้รับบทเป็นเอลวิส และโอลิเวีย เดอยอง ในบทพริซิล่า ภรรยาของเอลวิสได้สวมใส่ ซึ่งก็ได้ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เอลวิส เปิดตัวฉายรอบปฐมทัศน์โลกในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี 2022 และได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากเหล่าคนดูและนักวิจารณ์ นับเป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 4 ของผู้กำกับบาส ที่ทำให้เขาได้ร่วมงานเทศกาลอันทรงเกียรติปีล่าสุดนี้ ตามหลัง The Great Gatsby ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนวนิยายคลาสสิกในปี 2013 Moulin Rouge ภาพยนตร์มิวสิคัลปี 2001 และ Strictly Ballroom ภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของเขาปี 1992 โดยเมื่อเข้าฉายในบ้านเรา ก็มีศิลปิน นักร้องนักแสดงและคนในวงการมากมายได้รับชมกันไปเป็นที่เรียบร้อย พวกเขาจะมีความเห็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ
ก็ประทับใจสุดๆเลยนะครับ เป็นหนังที่ยอดเยี่ยมมาก ทั้ง production ทั้งตัวแสดง ทั้งพระเอก ทั้งทอมแฮงค์ทุกอย่างแบบสมบูรณ์มากครับ
หนังเรื่องนี้ละเอียดละออมาก แล้วก็อิ่มเอมใจที่สุดเลย มีหลายเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็หลายเรื่องที่มันเป็นประโยชน์สำหรับวงการดนตรีวงการบันเทิง แล้วก็ในการดำเนินชีวิต โอ้โห มันครบเครื่องจริงๆครับ
เสน่ห์ในแบบของเอลวิสอยู่ในตัวคนนี้ สิ่งที่ลูกว่าชอบก็คือการแสดงของเขาที่เปลี่ยนอายุ
ตอนที่หนุ่มๆก็โอเค และระยะกลางก็ยังโอเค และหลังที่ใส่จัมสูทก็โอเค ที่ร้อง Suspicious Minds นะฮะนั่นนะอันนั้นนะเขาทำได้ดีฮะแล้วก็ action ที่เขาควงเนี่ยก็ชวน โอ้โหเขาเนี่ยเขาควงแบบสวยก็ทำได้ดีมากฮะ
และจากกระแสตอบรับทั้งหมดนี้ที่คอเพลงต่างชมว่าดี คอหนังการันตีว่าต้องดู ก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเอลวิสเป็นภาพยนตร์เพลงที่คุณต้องห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น